ตัวนี้จะเป็นโหมดที่3นะครับ โหมดเลี้ยงไก่นะครับ มันก็จะเข้าค่อยๆเข้าอย่างนี้นะครับ เรามาดูชิ้นงาน นะฮะก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะในเชิงปริมาณของเลี้ยงไก่เราก็ เลี้ยงไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ เราให้มันกินไม่เยอะแป๊บเดียวก็ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ครับที่เราสับ นะแก่เลยนะครับ แก่งักมีรากออกเลย แล้วก็ผลออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งใบทั้ง ลำต้นก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้ละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น C 417นะครับ ตัวนี้จะใส่โหมดละเอียดเพื่อสำหรับเลี้ยงไก่ให้อีกโหมดหนึ่งครับ คือ จะเป็น3ระบบ 1ระบบปกติของเขาก็คือจะละเอียดที่ชิ้นงาน7มิล แล้วก็ชิ้นที่2ขนาด25มิล แล้วก็ ชิ้นงานที่3ก็คือโหมดนี้นะครับโหมดเลี้ยงไก่ ความละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะดูดีการเกษตรนะครับเอาตัวนี้ลำเข้าไปเลยนะครับ นี่ลำแก่งักเลยนะครับ ลองสับออกมาครับจะเป็นยังไง ใส่เลย โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 085 04 ตัว 641 นะครับ ชิ้นงานก็ออกมาละเอียดอย่างนี้เลยครับเป็นเอกสิทธิ์ของดูดีการเกษตรนะครับตัวนี้ สับหญ้าเนเปียก็เหมาะชิ้นงานขนาดนี้ก็เหมาะสำหรับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงห่าน ก็เหมาะกับคนที่ หนึ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงควายเลี้ยงแพะได้เลยนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์ ในการสับหญ้านะครับ